อ้าวยังลำบอเซตยังลำบอเซต
อ้าว ยกให้ยกให้มันไม่ได้สมัยหรอกเอาเลยเอาเลยพี่
อ้าว ได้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 
ละนั่นแหละได้
รอดนะผมรอดนะ
ไปแล้ว เอา
เฮ้ยแม่งตามมาทีมไปก่อนทีมไปก่อน
ไม่ทิ้งเพื่อนอยู่แล้วมิกไม่ทิ้งเพื่อนโคตรโหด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 
สวยสวยพี่สวยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โดดโดด
ไม่ทิ้งเพื่อนอยู่แล้ว ไม่ทิ้งเพื่อนอยู่แล้วมิก เอาต่อมิกเอาต่อมิกมิกเพื่อนเราเล่นใหญ่เลย
แล้ว มาดิครับไม่ทิ้งเพื่อนเนี่ยอุลตร้าแมน สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมโอ้โหเตรียมคูปองมาเปย์ skin อุลตร้าแมนแบบสดๆเลย skin อุลตร้าแมน Ryoma มันชื่ออุลตร้าแมนรุ่นอะไรอ่ะไอเจมส์อุลตร้าแมนรุ่นอะไรเซเว่นไอตัวนี้ฮะเซเว่นเนี่ยชื่อ
ไม่รู้มึงอ่าน
ไม่มีเหรอ
มันเขียนว่าอุลตร้าแมนเฉยๆไอ้สัตว์
มันไม่มีรุ่นเหรอทุกคน
ไอ้รุ่นรุ่นแรก
เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับอุลตร้าแมนเฉยๆก็วันนี้ผมจะมาสุ่มอุลตร้าแมน Ryoma นะครับนี่นะครับกิจกรรมบอกให้ผมคลิกเลยรีมิกคลิกเลยอุลตร้าแมนดู teaser ก่อนเหรอเสียงอะ ไม่ต้องเสียเวลามาวิธีการสุ่มนะครับอ่ะมันมีบอสอยู่สามตัวเห็นไหมหนึ่งสองสามเราต้องสังหารมาให้หมดแค่นั้นเองครับน้องๆมันจะไม่ยากอะไรสุ่มโจมตีอย่างหนักเนี่ยกดไปสักสองทีเนี่ยก็ได้แล้วลองกดไปตาแรกมันจะลดให้เหลือสิบเก้าคูปองนะครับ basic มากอ่ะเปิดเราแรกไปเลยแบบไม่ทันตั้งตัวไปครับน้องๆไปครับ ชิปฟ้าผ่าไปที่ critical ไปที่ตัวที่ขวานะครับผม ได้บูทม่วงมาเยี่ยมไปเลยเอาไปทำอะไรวะเนี่ยไอ ไอบูทม่วงมาทำอะไรครับเนี่ยบูทม่วงช่างมันอย่าไปสนใจครับกดผ่าครั้งแรกมันแค่สิบเก้าคูปองมันแบบเหมือนให้เราแบบ burn อะ burn หัวกดไปครับน้องๆเจ็ดสิบเก้าคูปองผ่าไปที่อีกตัวขวาตัวเดิมครับผมลดไปอีกลดไปอีกได้อะไรครับเนี่ยยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลได้อะไรวะอย่าลืม มันคืออะไรอ่ะผมไม่เข้าใจอ๋อผมกดทีเดียวผมต้องกดแบบห้าทีมันถึงจะโจ๊ะอันนี้กดตรงนี้โอ้โหไม่เป็นไรถือว่า warm หัวไปเดี๋ยวสามร้อยเก้าสิบห้าคูปองทีเดียวโจมตีอย่างหนักไป ไปครับน้องๆพาไปตัวขวาเออตัวกลางตัวกลางหน่อยดิ เอา
Hello.
เอาโอ้ปูดิปีปีผมอีก
Hi.
เอา เอาเอาอะไรกันครับเนี่ยเกลือด้วยว่าตัวกลางไม่ผ่านเลยครับอันนี้ปูนิบอีปีนะครับผมแล้วก็เป็นเอ่อก็ซิล่าตัวตัวซ้ายตัวขวาตายแล้วตัวใหม่ก็ยังโผล่มากดไปอีกสามร้อยเก้าสิบห้าคูปองครับน้องๆผ่าตัวกลางแล้วเยี่ยมผ่าอีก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 เอาแขนแหวกไปแล้วครับแขนแหวกไปแล้วโอ้แต่ตัวซ้ายโผล่มาอีกครับผมอ๋อแขนแหวกไปแล้วยังไม่ตายนะครับเราต้องซ้ำกดไปอีกทีหนึ่งครับผมซ้ำแผลผ่าตรงกลางผ่าซ้ายครับผ่าซ้ายสองทีผ่าตรงกลางผ่าตรงกลางหน่อยผ่าตรงกลางหน่อย อ่า ไม่ผ่านตรงกลางเลย ตัวซ้ายเนี่ยตายไปแล้วนะครับ เหลือก็อดซิลล่ากับสัตว์ประหลาดชื่ออะไรเนี่ยเอสคิลเลอร์เหรอ ไปดิ ผ่าตรงกลางไปครับ น้องๆผ่าอีกผ่ากลางอีก สวย ได้แล้ว ได้แล้ว limited ได้แล้ว มาดิครับน้องๆ ได้แล้ว อันนี้ผมจะได้อะไรเนี่ย ผมอยากรู้เนี่ย จะผ่ามันทิ้งดีไหมอ่ะผ่ามันทิ้งไปก็ได้ไป มึงเนี่ย อ่ะชิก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 มันอึด <laughs> มันไม่ตายแม่งอึดอีก เอาไปอีกสิบเก้าคูปอง โอ้ยแม่งอึดอีก ทุกคนดูมันทำดี เอาไปอีกสิบเก้าคูปองโจมตีไปครับผมสิบเก้าคูปองชิกชิกชิก ดูมันทำ อันนี้แหละต้องตายแล้วครับ ที่สุดท้ายแล้วผมให้มันตาเราไปอีกสี่ bye bye ตัวใหม่มาไปก่อนแหละ ตัวใหม่ไม่สู้แล้วอ่าตอนนี้นะครับเราก็ได้อุลตร้าแมน Ryoma มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปหาในกล่องจดหมายก่อนนะครับ เอฟเฟกต์ warp ที่เป็นอุลตร้าแมนด้วยครับน้องๆ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ warp ที่เป็นอุลตร้าแมน อ๋อแบบไหนก็ได้เหรอ มีให้เลือกหลายแบบด้วยครับน้องๆอ่ะผมเอาแบบอุลตร้าแมนแล้วกันนะ แบบนี้ดีกว่า แล้วก็แจกอีโมจิสำหรับอุลตร้าแมนอีกครับ โอ้โห อุลตร้าแมนเต็มไปหมดเลยเอฟเฟกต์สังหารของอุลตร้าแมนก็แจกอะครับ มันจะแจกผมเยอะไปแล้วแหมใส่ให้หมด เนี่ยครับได้มาแล้วครับ โอ้ยอลังการเกิน ก็แมน Ryoma โคตรเท่ก่อนจะไปชมคลิปนะครับอย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามกด
ต้นเกมอย่างเล็ง
subscribe ให้ผมหน่อยนะครับไปไปชมคลิปอุลตร้าแมนกัน <laughs> โคตรเท่ผมบอกเลย ผมได้ support สวย combo กันเลย
combo อะไรวะพี่ได้บน <laughs> พี่ได้
เอา
top ว่ะ ต้องขอมันแลกเลนว่ะเฮ้ยขอมันแลกเลนเปล่าวะ
เออ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลมีใครได้ยินผมเปล่ามีใครมีฟอร์เรนป่ะอุลตร้าแมนเซเว่นอ่ะมีใครมีเซเว่นป่ะเล่นเซเว่นหน่อยดิมา combo กับผม Ryoma อุลตร้าแมน Ryoma มา combo กันมีป่ะสอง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 มีป่ะ
ให้ให้คนสองมิกมิกสองมีอุลตร้าแมนไหม <laughs>
โอ้อุลตร้าแมนไปแล้วผมเป็น support นะครับอุลตร้าแมน support เป็นแบบ
ลองเลย
Ryoma ที่แบบ aggressive แล้วก็พลิ้วที่สุดในยุคนะครับรอชมเลยครับน้องๆพี่เวิร์ดได้อะไรคิกซี่ใช่ไหม
combo combo คอมจอยเดินไปด้วยกัน
Ryoma คิกซี่อ่ะโหดสุดแล้วพี่เป็น combo ที่โหดที่สุดใน rank เดี๋ยว <laughs> เราเล่นให้มันโหดนะเราเล่นไก่แล้วบอกอ๋อไม่ใช่ครับน่าจะแบบดูผิดเว็บน่าจะดูผิดเว็บ
เฮ้ยเราต้อง
<laughs>
rank เอส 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 เลยอะ combo เนี้ยเดี๋ยวดู
โอ้ไม่ใช่อุลตร้าแมนฝั่งหนูน่ะ
ผ่าด้วย <laughs> ผ่าด้วย
อะไรมันเนี่ยแถมปลายอีกโอ้ย จะขอคลิปก็ไม่ได้
เอออยากเห็นอุลตร้าแมนสู้กันว่ะน่าจะเฟี้ยวนะ
เออต้องแบบสู้กัน
เฟี้ยวจัดเลยเฟี้ยวจัดเลย
กัดกันขนกระจายอ่ะ
เออมันทำมันทำท่ากางเขนจริงด้วย
เออเป็นกางเขนพิฆาตชื่อ
กางเขน
ulti เขากางเขนพิฆาตทำไงวะอย่างนี้ทำไม่เป็นว่ะถ้าอุลตร้าแมน
มันน่าจะมีท่าแปลงร่างด้วยปะ อาจจะมีท่าแปลงร่างด้วย
ต้องมีด้วย
เออท่าแปลงร่างใช่อุลตร้าแมนวะที่มันต้องทำทำท่าก่อนฮึดชุดชุดชุดแล้วก็แปลงร่าง
เราดูไอยุคไอเวอร์ชันไหนเนี่ยเวอร์ชันตอนแปดขวบไปนะพี่เวอร์
การ์ตูนเรื่องอะไรวะ <laughs> ไม่รู้อะ
หนักเกิน
การ์ตูนเรื่องอะไรวะเด็กๆเด็กๆดูอะที่แบบตอนไปโรงเรียนต้องฝึกท่าแปลงร่างกันอะตอนเด็กๆอะ สมัยประถมอะใครแปลงร่างไม่ได้จะโดนล้อแบบเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย บินด้วยว่ะบินด้วยว่ะบินด้วยว่ะ เต้นได้ด้วยนะ
เอาตกเครื่องตก
จ้าจ้าโอ้ว้าวหมดความน่ากลัวเลยแต่เอ้ยท่านเต้นทีดีครับพี่ม่อนได้เลยดีซัมเมอร์เฉยเปิดเปิดแม่งเลยเปิดแม่งเลย
ครับจ่อง
มันมันใจนี่ ไปไวไปไวเวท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 เลยพี่เวทเลยพี่ ไวครับเราไวอ้าวยังลำบอดเซตยังลำบอดเซต
อ้าว ยกให้ยกให้มันไม่ได้สมัยหรอกเอาเลยเอาเลยพี่
อ้าว ได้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 
ปิดละนั่นแหละได้
รอดนะผมรอดนะ
ไปแล้ว <laughs> เอ้า
เฮ้ยแม่งตามมาทีมไปก่อนทีมไปก่อน
ไม่ทิ้งเพื่อนอยู่แล้วมิกไม่ทิ้งเพื่อนโอ้โหโคตรโหดโคตรโหดโคตรโหด
สวยสวยพี่สวยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม กระโดดกระโดด
ไม่ทิ้งเพื่อนอยู่แล้ว เพื่อนอยู่แล้วมิก เอาต่อมิกเอาต่อมิกมิกเพื่อนเราเล่นใหญ่เลย
แล้ว มาดิครับไม่ทิ้งเพื่อนเนี่ยอุลตร้าแมน
โคตรโหดเลยโคตรโหดเลยโคตรเดี๋ยวไม่ดีเลยเหรอ
ทำไม่เป็น
เดี๋ยวโคตรโหดเลยว่ะ
ผมทำไม่เป็นว่ะท่าชาร์จอะกางเขนพิฆาตมันอะเกมเกมคนก็บอกเกมโหดครับ
เดี๋ยวโหดจริงโหดจริง
combo ที่โหดจริงพี่อันนี้ผมพูดจริง
สามศูนย์แล้วอ่ะดูดิ combo เราสามศูนย์แล้วอ่ะ
มาดิมาดิเป็น combo ที่โหดในแข่งใน rank นะโหดโหดมากครับเราเจอโรลิออนโรลิออนผมออกล้างมาให้ด้วยโรลิออนแพ้ล้างนะครับ
ศูนย์แล้วสามศูนย์แล้ว
เอา เอาวะ
เอาเฮ้ยจะไปไหนอ่ะ
ขำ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 
ครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอด
จะปาดสู้จะปาดสู้เฮ้ยปล่อยขึ้นว่ะท่ามันสวยทุกท่าเลยว่ะไปแจมล่างหน่อยอ้าวเรียบร้อยเกมมีหน้าบอกเกมจ้า
เฮ้ยมันไม่เป็นมังกรแล้วตัวอะไรอ่ะ
ไอ้บักจอยบักจอย บักจอยบักจอย
ตัวเหี้ย เฮ้ย
บักจอย
ทำไมอ่ะมังกรไปไหนแล้วอ่ะ
ไออุลตร้าแมนเนี่ยเป็นศัตรูของอุลตร้าแมนชื่อบักจอย
เท่ว่ะเหี้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มิกโจช่วยอยู่ช่วยอยู่มิกช่วยอยู่ช่วยอยู่โคตรโหด
ปล่อยแสงอยู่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 เฮ้ยสวยมาหลอดตายยังเหลือฟอร์เรนอยู่
เอาหน่อยเฮ้ยโคตรโหดโคตรโหด สวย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 
ยังเหลือฟอร์เรนอยู่เฮ้ยมันโดดเข้ามามันโดดเข้ามาเอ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 า
เอาดิยังไงอะ
ไอติไอติสวยพี่
อะไรอะไรถามจริงอะไรโคตรโหดเลย combo เราโคตรโหดเลย
บังอาจที่อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนในหนังมาคนเดียวนะสู้สัตว์ประหลาดเยอะๆอันนี้ฮีโร่เยอะสัตว์ประหลาดน้อยนะครับผมก็ชนะไปนะครับภาคไหนก็ไม่รู้นะครับอุลตร้าแมนลุมเขานะครับ
ไม่ฮีโร่เรียกรวมพลังแล้วเหล่าวายร้ายเรียกว่า
ไปดู ulti ผมเอ้ย ปีดโดโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่
มี red buff ว่ะต้องเอาหน่อยแล้วมี red buff
ผมปล่อยต่อไปก่อนปล่อยลำแสงใส่มันก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
มันเห็นปะ
เห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเคลียร์ creep แล้วก็เดิมดีกว่า ปีดปล่อยลำแสงปล่อยลำแสง มันจะปาดไว้พี่มันจะปาด
เต็มเลยตรงนั้นเต็มเลยมิก สวยสวย สวยสวย
มาดิมาดิมาดิ แอนติกูใช้พ่อมเพื่อนจัดเลยตัวแมนตัวนี้
ได้ปะมิก
ตายแล้วตายแล้ว
ยิงหมดตันแล้ว แรงกันนะเนี่ยตลอด
เลยแตกแตกแตก
เอ๊ะเอาต่อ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 
ไม่ได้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 มันเด้อเด้อฟิกเลย
โอ้ยเฮียนั่นก็แบก
สวยสวย
เฮียนั่นก็พลิก
คุ้มไอเอาสุดไงเอาสุดเอาสุด
พลิกสามคนนี่
ตีตีตี
จัด จัด
มาดิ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 กังเขนพิฆาตใครจะไปกลัววะชื่อท่าโจ้วับกลับบ้านด้วย วับกลับบ้านเขาสวยว่ะคน กับดาวนะครับดาวนาเมกนะครับผมมั่วไปหมดแล้วชื่อดาว
สรุปไม่ใช่ดาวคลิปตอนนะ
คลิปตอนคลิปตอนนาเมกของพิกโล ดูการ์ตูนเด็กๆดูการ์ตูนเยอะไงมันก็เลยจำมั่วหมด
ก็มีตลอด
แต่ครับปล่อยแสงพิฆาต
เฮ้ยสวยสวยสวยมิกมิกมิกยกแล้ว ตัวนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยมันลำมันลำ
ตัดตัดให้ตายแล้วอุ้ยลืมลืมพลังให้ว่ะ
ลำแท็กติก ไอ้ดวงเข้าดวงเข้า
ไม่มีใครตายเลยเหรอโหด้วงอะไรวะบลูขึ้นดิเอาบูต่อดิ บูบู
ฉีดฉีด
บูต่อไงโอ้ เอาไปแย่งมา sorry sorry ไม่เป็นไรถือว่าเราเติมเลือดไปแล้วครับเดี๋ยวเราผมจะแบกเองบนว่ะพี่เฮ้ยตรงนี้ว่ะซุ่มโป่งซุ่มโป่งว่ะพี่
มาแล้ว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  รอซ้อนอยู่รอซ้อนอยู่
มาหลอดตายเลยมาหลอดชุดเดียวตายเลยอ่ะจัดเต็มให้มันเลย
นี่ป่ะอันนี้ป่ะเอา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 วิ่งวิ่งวิ่ง
เออ แตกแทงแทงมาหลอดมามาหลอดมา
สวย หายไปไหนแล้วอ่ะเอามันหายไปไหนแล้ว
หาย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 เสกเสกมายากล
ไอ้เหี้ยหายไปเลย
เอาโดนตีลังกาหลบได้ครับน้องๆ
หาศพไม่เจอ หาศพไม่เจอเลยเมื่อกี้
อุ้ยไม่ทันน่ะล่วงรีบล่วงรีบไปหน่อย
เฮ้ยเข้าเข้าโอ้ก็สวย มิกมิก
ล้างให้แล้วล้างให้แล้ว
ป้อมเฉยเลย
โอ้โหตายเลยว่ะพี่เบิร์ดตัวที
ไอ้พี่แดงป้อมเฉยเลยไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้ศพมันหายไปเลยว่ะโดนลำแสง จอไปได้อยู่ได้อยู่มิกมาลำแสงหน่อย
แตกไปดิอุลตร้าแมนเฮียอะไรก็ไล่ฆ่าคนวะ
เออ <laughs>
ลาดหมดครับทุกคนครับผม support คนนี้ลาดทุกอย่างนะครับ ฟันเข้าไปดิลาคิวด้วย
เย่โหด
โคตรโหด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 
เฮ้ยมันมาแล้ว
มาดิรับแสง
หล่อแล้วน่ะ
อุ้ยไม่ได้ขยับเลยว่ะ อุ้ยไอ้นี่มันผิวอยู่นะ คนเนี้ย
โอ้ย
โอ้
ทำอยู่ปะทำอยู่
ช้ำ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 ผมว่าจะตีลังกาซะหน่อยสองทีตรงนี้ตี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 นานแล้วตีหนีมันไปเลยโอ้ยได้ชัดดาวผมไปครับฟอร์เรน
เฮ้ยเฮ้ยมังกรแล้วมีเรื่องมีเรื่องมีเรื่อง
บินไม่ขึ้นนะครับใส่อ้วนผมมาผมมาพี่ผมมา
มีเรื่องมีเรื่องมีเรื่องเปิดเปิดแล้วเปิดแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วมีเร็วครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดเราเลี้ยงครึ่งหลอดแล้วมันแข็งมันแข็ง
ผมมาผมมา ยีน่าว่ะ
โอ้มันลำมันลำโอ้มันลำไทยเก๊ก มิกโอ้มันลำโคตรช้ำเลย
ใช่เหรอใช่เหรอผมไม่ได้
เออลำอย่างช้ำกูลำตายหมดเลย
เฮ้ยโหดขนาดนี้เหรอวะ ผมไปสาบไปหยุดยีน่าให้ผมกลัวยีน่า เฮ้ยมีกรอบอะไรด้วยวะทุกคนเมื่อกี้อะไรอ่ะโอ้ดวงสูงจัดเลยแมวเวฟเลย โอ้โหโทษว่ะด้วงผมฟิกช้าอีกแล้วผมกับด้วงนี่ไม่เคยเข้าขากันเลยเว้ย เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยถ้าผมฟันมาหลอด
พอเลนพอเลน พอเลนพอเลน
ฟอเรนอยู่ไหนวะฟอเรนอยู่ไหนพี่
พอเลนอยู่ขวาปากขวา
โอเคโอเค
เล่นได้ยีน่ายีน่ายีน่า
เหมือนผมปล่อยพลังแฝงมาหลอดแล้วเอฟเฟกต์ผมจะเยอะว่ะเหมือนเป็น monster อะมาหลอดอะ
ก่อนในร้องไหนมันมีมันมีปะลำแสงปะ
ไม่ใช่
อ้าวเฮียพอเลนอีกแล้ว ได้อยู่นะตัวนั้นอะสวยสวยมิก โอ้มันเป็นสัตว์ประหลาด
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
มิกออกขวา
ฟอเรนมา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 เห็นเห็นเห็นผมเห็น
มันเป็นสัตว์ประหลาด
โดนครับโดนโดน แทงดังปุกเลยครับ
<laughs> สงสัยมันเป็นสัตว์ประหลาดเลยมีเอฟเฟกต์ต่อกันปะวะ
ฟอเรนอยู่ย่านนั้นนะอ๋อไม่อยู่
อุ้ยโดนพอเลนโดนโอ้ยเฮียเหลือทีนึง รอดไปได้ไงวะน่ะ
ล้าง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 แล้วล้างแล้ว ล้านหมดไอ้เหี้ยซับตัวนี้ล้านหมดนะครับใครอยากครบนะครับผม เฮ้ยเอาหน่อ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 ย โอ้ยถ้าอยู่ใกล้กำแพงนะสองแดดไปแม่งตายแล้ว กางเขนพิฆาตเราสังหารขายไม่ได้วับกลับดาวก่อนครับผมแบตหมดแบตหมดชาร์จแบตก่อนเอ่อฟันป้อมให้ดีกว่า ได้แล้วได้ป้อมแล้วสวยครับสวย ส่วนบนฟอร์เรนอยู่บนฟอร์เรนอยู่บนมาทำอะไรวะวันเดอร์พากูทำอะไรวะกูงงว่ะ เฮ้ยวันเดอร์ทำอะไรอ่ะอ๋ออยากได้โซนนี้ใช่ไหมอยากได้บนใช่ไหม อยากได้บนใช่ไหม ผมรอทีมให้พี่ตีป้อมกันไปเลยตีป้อมไปเลยป้อมฟรี ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลยมีแค่นั้นแหละมีแค่นั้นแหละ ปล่อยแสงก็เขนเหล็ก ทิมแล้วทิมแล้วทิมแล้วเอ๊ะมีอะไรยีน่ามายีน่ามากางเขนเหล็ก กางเขนเหล็กคืออะไรวะ
เขียนวิฆาตไหมเหรอ
เออนั่นดิ
ข้ามหมดแล้ว
เฮ้ยโอ้โหลวนลวนอุลตร้าแมนลวนโดนไวรัสโดนไวรัส อุลตร้าแมนผมโดนไวรัสพี่
<laughs> ไอ้ไวรัสว่ะ
เออโดนเวลาโดนเวลาโอ้โห ทำไมไม่ทิมก่อนเรา จอเหนียวว่ะผมมือไปกินโกโก้มาแม่งเอ้ยโดนไวรัสว่ะทุกคนเอาใหม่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  เราต้องเล่นล่างว่ะพี่ เดี๋ยวผมเปิดยาเปิดยาให้เดี๋ยวฟันกลางซะหน่อย
เออ ตามมิกอยู่ตามมิกอยู่
เล่นกลางดีกว่าไปกลางฟรี
ไอ้กลางปีกลางปี
กลาง
อืม เฮ้ย carry เราลึกอะ carry เราลึก
เราได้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 เคลียร์ล่างแล้วเราเคลียร์ล่างฟรีแล้ว
carry เราอยากได้ป้อม carry เราอยากได้ป้อม carry เราอยากได้ป้อม carry พร้อมยิงป้อมมาก สวยสวย
ฟอเรนเจ็บฟอเรนเจ็บฟอเรนเจ็บ โดนลำแสง
ไปได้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 
โดนกังเขนพิฆาตไว้ระวัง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  ล้างแล้ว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 
ตั้งตั้งแตกแล้ว เอาเอามิกเอามิกเอาไปเข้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 ามิกมิกมิกเข้าแล้ว
ลำแสง สวยสวยสวยได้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 ช่วยได้ช่วยได้เอ้ยฟอเรนมันมาแล้วตันแล้วตันแล้วตันแล้ว
เฮ้ยมันลำมันลำหมด
<laughs> อุลตร้าแมน
สวยสวยสวย
สวยเว้ย
เอาไวรัสมามิกไวรัสมามิกมิกมิกไวรัสอ่ะ
โอ้ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยไวรัสไวรัสหน่อยมิก
เดี๋ยวติดไวรัสไม่อยากตายไม่อยากตาย
ไอ้ขวาเนี่ยขวาเนี่ยเอามาหน่อยเอามาหน่อย
เฮ้ยได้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 ตัวนี้ได้
ไอ้ไวรัสอ่ะแทงมาหน่อยไอ้ไวรัสอ่ะเออ
มาดิอุ้ยมันหลบได้ว่ะต้องตายต้องตายเยี่ยม มาดีมาดีมาดีอุลตร้าแมนนะครับผม skin อุลตร้าแมน Ryoma โคตรเท่โคตรโหดมาดู damage ครับว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับน้องๆอันนี้ดาวแปดสิบแปดดาวนะ ไม่น้อยนะอ้าวดวงได้โอ้แต่ damage อย่างเยอะเลยครับยี่สิบหกเปอร์เยอะสุดในทีมครับผมโหดเกินใครอยากได้ skin อุลตร้าแมนนะไปสุ่มกันได้นะครับเบาๆราคาเบาๆเบากระเป๋าอะกระเป๋าเบาอะประมาณเนี้ยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดติดตามด้วยอ่าไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ